ผมทำงานบริษัทมาตลอดนะครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการถูกไหมเพราะฉะนั้นพนักงานที่อยู่เนี่ยอาจจะมีการถูกเลิกจ้างอะไรประมาณนี้แต่เราก็มองหาธุรกิจที่จะมาทำเสริมนะครับให้กับครอบครัว ผมทำมาทั้งเปิดร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษกับน้องกับภรรยาช่วยกันล่าสุดก็มาทำ ร้านกาแฟคาเฟ่ที่บูมเนี่ยทุกคนก็อยากทำกัน ตอนนั้นก็ไปเจอโควิดอะไรด้วย เราก็พยายามที่จะ หาธุรกิจมาทำแทนร้านกาแฟที่ต้องปิดไปตอนนั้นก็ไปเดินที่งาน Thailand Franchise มันจะมีบูธของร้านสะดวกซักเดินดูหลายแบรนด์นะแต่เราก็มาสะดุดที่ WashEnjoy นะคือจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยเราไม่ชอบซักผ้าแบบข้างนอกไม่อยากจะไปซักร่วมกับคนอื่นนะแต่ผมมองว่าพอเราไปดูแล้วเนี่ยเครื่องซักมันมีคุณภาพสูงนะ WashEnjoy เขาเลือก Electrolux นะเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเนี่ยแบรนด์เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับกันในเรื่องของความทนทานคุณภาพนะครับนำเข้ามาจากสวีเดนก็มั่นใจนะเพราะมาตรฐานยุโรปนะ WashEnjoy เราเนี่ยมันก็มีโปรแกรมที่ให้เลือกนะฆ่าเชื้อซักน้ำอุ่นอะไรเงี้ยหรือว่าล้างถังซักพวกนี้ผมมองว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคได้รวมทั้งน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มเนี่ย WashEnjoy เลือก Ecolab ผมเองเคยทำงานโรงแรมมาก็จะทราบว่าน้ำยา Ecolab เนี่ยเป็นที่ยอมรับของธุรกิจโรงแรมและก็โรงพยาบาล WashEnjoy ก็มีเสนอทำเลมานะครับให้เราเลือกพอมาที่เนี่ยยังไม่มีร้านสะดวกซัก มองว่า มีโอกาสที่ลูกค้าจะมาใช้บริการคือผมมองว่าถ้าเป็นร้านที่อยู่ตามชุมชนตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเขาก็มีเครื่องซักผ้าอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ทีม WashEnjoy เขาก็ช่วยคำนวณจุดคุ้มทุนให้ด้วยนะทำให้เราพอมองภาพว่ากี่ปีจะคืนทุนอะไรประมาณนี้ WashEnjoy เนี่ยมีแอป Wash and Pay ซึ่งก็สะดวกนะถ้าลูกค้าโหลดแอปแล้วเนี่ย จัดการซักผ้าอบผ้าในแอปนั้นได้สแกนจ่ายได้เลยก็ไม่ต้องใช้เงินสด มีบอกด้วยว่าผ้าเสร็จแล้วนะ อบผ้าเสร็จแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับร้านสะดวกซักเนี่ยเราเปิดบริการ 24 ชั่วโมงทุกวันเนี่ย มันต้องมีปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งทีมงาน call center Service IT เนี่ยก็ช่วยได้มากนะครับบางทีลูกค้าก็สามารถโทรตรงได้นะกับ call center ขอคำปรึกษาอะไรต่างๆได้ครับ